พระธรรมจักรรักษาไทยให้คงอยู่ งามเคียงคู่ผู้ประพฤติตามคำสอน บัณฑิตใดได้รสลิ้มชิมบทกลอน พระธรรมสอนสังคมไทยให้รักธรรม รักษาธรรม ธรรมรักษาผู้ประพฤติ รู้จักยึดตรึกถึงธรรมเลิศล้ำสุข สุขจริงหนอขอละวางเหินห่างทุกข์ ผันเพาะปลูกลูกหลานไทยทำการแทน แม้นมั่นแม่นปาฏิหาริย์อัศจรรย์ พระสัทธรรมเพียงเท่านั้นยืนยันผล รู้สร้างเหตุรู้ต้นปลายสลายชน คนล่องหนกลายเป็นพระประเสริฐแล เพียงเผยแผ่แต่พระธรรมนำทางถูก ถามว่าทุกข์นั้นจักมีมาแต่ไหน ชี้ทางผิดอาจารย์ศิษย์ติดอบาย กอดกันตายท้ายหัวแถวแห้วทั้งปี มรรคผลมีใช้ชี้วัดพระนิพพาน สร้างโรงทานสวรรค์รอเป็นเป้าหมาย แม้นสร้างคนให้เป็นพระปิดอบาย ที่สุดหมายภูมิไม่มีให้เกิดเลย